สวัสดีวันช้างไทยครับเราก็มีกิจกรรมดีๆให้ เอฟซี
สวัสดีค่ะ
นะครับ
อยู่กับช่องพลายห่อเงินควานป้อมนะคะ
ได้รับชมนะฮะอ่าเกี่ยวขีดเส้นแล้วครับ
วันนี้มาช่วยบัวบานขายของอีกแล้วนะคะ ขายเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะคะ วันนี้ก็จะแข่งชักกะเย่อนะคะบัวบานกับ
เดี๋ยว เอาเอาไกลๆกันเลยเจียวใกล้ๆแป๊บเดียวเองนะ
พี่ชื่นใจ
ถ้าใกล้ๆนี่
ควานเจียวยังขีดเส้นอยู่นะคะ
ไม่ถึงไม่ถึงห้าวิเลย ลูกแพ้ลูกชนะแล้ว
ดูบัวบานนะคะ ไม่นิ่งเลยนะ ไม่ยืนนิ่งเลยนะคะ
นั่นเจียวนั่นเจียว จับเลยกอไผ่
เดินไปเดินมาเลยนะคะ เดินไปจับพี่ชื่นใจแล้วนะคะ
อ่านะครับตรงนั้นแหละ ฮะ
สวัสดีวันช้างไทยนะคะสวัสดี
สามเศษแมน ไปกัน
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีวันช้างไทยค่ะ บัวบาน เดินไปหาอะไรเนาะบัวบาน
อ้าวนะครับการแข่งขันจะเริ่มขึ้นแล้วนักกีฬาข้างในก็เตรียมตัวเหมือนกันนะฮะเตรียมตัวเหมือนกัน
นี่นะคะ แข่งขันจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ
อ่า
เดินเดินดูบัวบานเดินไปเรื่อยๆเลยนะคะ
เชียร์ทั้งสองนะ เอ ซี บอกเชียร์ทั้งสองนะ
ร้อนแดดไหมบัวบาน
อ่าพร้อมหรือยัง โอ้เอาแล้วเหรอ
ไปทางไหนกันนะ
เอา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 พากันไปไหนนี่
บัวบานดึงดึงพี่ชื่นใจไปแล้วนะคะ
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอลองรอก่อนรอก่อน พากันไปไหน
อืม
อ่าบนบนก่อน
ควานเจียวบก
บนก่อน
ควานเบียร์นะคะว่าไม่ได้กินเพื่อนดอกคนวางนี่นะคะ
ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับหนึ่งพันสามร้อยท่านที่รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ
อืม
ขอคนละหนึ่งแชร์นะฮะหนึ่งแชร์
พี่
เอา
น้องบัวบานกับพี่ชื่นใจนะคะ
โฆษณาเขา
แข่งชักกระเยอะกัน
หนึ่งแชร์กับน้องบัวบานและน้องชื่นใจครับจาก
จะดูว่าใครจะชนะนะคะ พี่หรือน้อง
ไก่บอไก่บอพอดีบอก
นะคะ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเส้นเส้นบัวบานกับเส้นชื่นใจมันไม่เท่ากันนะใช่ไหม
เข้าบัวบานเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่
อ๋อ โอ้ยไอ้บัวบานก็ตามแต่เจ้าเจียวนะครับ
บัวบานเดินตามแต่ควานเจียวนะคะ
อ้าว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  กลัวเชือกขาด
อ่า
กรรมการขอครับ
เดินตามควานตลอดเลยนะคะบัวบานเนี่ย
เดี๋ยวไปช่วยจับหน่อยไปช่วยจับหน่อยเร็ว
จะดูนะคะ ใครจะชนะบัวบานหรือพี่ชื่นใจ
ไอ้จูนจูน เส้นเส้นของไอ้ชื่นใจอ่ะ มันมาซ้ำกับบัวบัวบานเนี่ย
ดูนะคะ
ไอ้เอ๊ะ ชื่นใจไปอีกไปอีก ขีดไม้ขีดไม้ของชื่นใจอ่ะ อ่าขีดวงขาหนาชื่นใจอ่ะ เราต้องทำให้เส้นเส้นเท่ากันนะครับ อ่าต้องทำให้เส้นเท่ากันครับพี่น้อง ไม่งั้นก็จะหาว่า
นี่นะคะ
โกงกัน
อาบัวบานเดินไปเดินมาแล้วนะคะ เมื่อไรจะแข่งสักทีร้อนแล้ว
อ่าตรงนั้นแหละ ฉีดเลย อ่ามาดูนะครับถ้าถุงพลาสติกสีขาวถึง นะฮะ เส้นชัยก่อนนะครับ
ความชัยชนะจะเป็นของใครบัวบานหรือพี่ชื่นใจ
เชือกนั้น บัวบานก็ตามผมมาตลอดเลย โอ้ย อ่ะพร้อมหรือยังประจำที่ ประจำที่เอากรรมการจับเชือกขึ้น
อ่า เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะคะ
กรรมการจับเชือกขึ้น ครับผม อ่านะครับรอฟังสัญญาณจะนับหนึ่งถึงสาม
ดูนะคะ เริ่มแล้วนะคะ
โอ้โหโอ้โห warm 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 แล้ว
ยกซ้ายยกขวาขาหลังแล้วนะคะ
อ้าว สองเดี๋ยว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 โอเคเรียบร้อยครับเอาฟังสัญญาณนะฮะ หนึ่ง
ดูฟังกติกานะคะ
สองสาม
เริ่มแล้วนะคะ
ไปเลยไปเลยเอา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 เดี๋ยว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 เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
บัวบานตกใจนะคะ
โอ้ย
โอ้ยบัวบานตกใจหรือควานเจียวตกใจคะนี่ ดูนะคะ
แหม ไวเหลือเกินครับ
อย่าวิ่งไปหาพี่ชื่นใจนะคะ
ไวมากๆเลย ตกใจตกใจนึกว่าไอ้บัวบานนึกว่าพี่ชื่นใจจะพาไปเที่ยวเลยครับยังไม่ทันแข่งเลย
อ้าวอ้าวดูนะคะ
อ่านะครับเอาใหม่เอาใหม่เด้อเอาใหม่เด้อ บัวบานพร้อมไหม
สวัสดีคร
ชื่นใจพัร้อมไหม
บชื่น สวัสดีแล้วนะคะ
ชื่นใจพร้อมไหมครับชื่นใจเอาใหม่เอาใหม่ โอเคพ้ร้อมแล้วนะครับอ่าหนึ่งพันสามร้อยท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
เอ ยเสียง ไม่มีแรงเลยนะคะ ที่จะร้อง
อ่ากรรมการนับนะครับหนึ่ง
อ่าเริ่มแล้วนะคะเริ่มอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ
สองสาม
ดูว่าใครชนะอ่ะอ่ะอ่ะ
เอา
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 เอาพี่ชื่นใจ
โอ้ยนะครับ
บัวบานชนะนะคะ
ว่าเสมอกันนะครับผมโอ้
โอ
ย
้
เสมอกันนะครับ
พี่ชื่นใจวิ่งไปตามบัวบานแล้วนะคะ
เสมอกันนะ
บัวบานชนะนะคะ
หลังโด เร็ว โอ้โหนะครับ รอบแรกบัวบานแพ้นะครับรอบสองชื่นใจแพ้เสมอกันนะครับ
ถามมันบืนไปถลอก อ่าต่อไปนี้เป็นของทองเพชร
อ่ะดูคิวต่อไปนะคะ น้องทองเพชรกับนาโม
อัดฉีดทองคำเท่าไหร่ทองคำห้าบาทไหม
<laughs>
ทองคำหนักห้าบาทไปเลย
ทองคำนะคะบาทตะมึกตะมึกอัดฉีดนะคะตะมึก <laughs> สู้ๆนะทองเพชรค่ะบ่าตะมึกอุตส่าห์อัดฉีดแล้วนะ
อัดฉีดให้ตัวเล็กกว่าเพื่อนนะ
เออทองเพชรใช่ไหม น้องทองเพชรโอ้ ตะมึกอัดฉีดน้องน้ำเพชรนะคะ
ผลไม้มาด้วยคุณแม่
<laughs> อืม
มาเลยครับ ทองเพชรรอนานแล้วนะครับนานู
เอาทองเพชรยืนรอแล้วนะคะ น้องตาก็ป้อนไปเรื่อยๆนะคะ รอพี่นาโมนะคะ
ครับนาโนอยู่ไหนครับคู่ต่อสู้ผมอ่ะทำไมนานจังเลยครับ
<laughs> ควัน ควันไว้นะคะ ตื่นเต้นกว่าน้องทองเพชรอีกนะคะ นาโนยังเตรียมพร้อมอยู่เลยเนาะไหนดู ดู นาโนนะคะ โอ้ยนาโน มานี่นะคะ รอ พี่นาโนอยู่นะคะ ลืมดู ลืมดู แม่ทองเพชรนะคะ สายหัวเชียร์ลูกอยู่นะคะ โยกซ้ายโยกขวา อ่า แม่ทองเพชร แม่ทองเพชรสายหัวเชียร์ลูกอยู่นะคะ ชนะนะลูกอ๋อชนะนะ
วางคู่บุกบิดหนักกันนะครับผม
อืม โอ้ย
โตกเรียบร้อย
อืม
นาโนอย่าวิ่งแต่เลยนะ
โรนาโนอยู่นะคะ เอ้ยทองเพชรเดินไปเดินมาแล้วค่ะร้อน เป่าน้ำลายแล้วนะคะ เดินไปไหนคะทองเพชร ซ้อมนะคะฝึกซ้อมอยู่ ฝึกซ้อมอยู่นะคะน้องทองเพชรนี่ พ่อไหว รัดเชือกอยู่นะคะ มาแล้วนะคะ พี่นาโนมาแล้ว
กรรมการเองไม่ได้นะครับเป็นกรรมการเองไม่ได้นะครับ
<laughs> อ่า อ่ายังสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี อยู่นะคะ
ตาตา ตาชนะให้ลูกหนึ่ง
<laughs> มาแล้วนะคะพี่นาโน
มาใส่คอแล้ว
มานะคะเริ่ม จะเริ่มแล้วนะคะ
โอ้รุ่นไหนไม่รู้คนละรุ่นเดียวเสียบ่อย
โอ้แข็งแกร่งอยู่แล้วทองเพชรครับผม
อันนี้อาศัยได้ อาศัยได้กล้ามเนื้ออันนั้นอาศัยได้ความหนา
ความหนา
อ่าเริ่มสวัสดีแล้วนะคะ แนะนำชื่อนาโนกับน้องทองเพชรนะคะ
เอาทองเพชรไปสิ
ทองเพชรสวัสดีครับเลยครับทองเพชร
เนี่ยสวยสวัสดี
ทองเพชรส
สวัสดีครับเลยเร็ว
สวัสดีครับนะคะของเพชรค่ะ
ทองเพชร
ดึงดึงโซ่เด้อดึงโซ่เอา
สวัสดีแล้ว อ่านะครับ กติกานะครับเราจะแข่งกันสองรอบนะฮะช้างเชือกไหนนะฮะดึง
ตาหมึกเอฟ ซ่อนอาอะไรนะ
สี่ว่าผลออกมาจะเป็นยังไงครับ
พลาสติกนะฮะพลาสติก
ลูก
ไป
ผลออกมาจะเป็นยังไงครับ
ถึงเส้นนะครับที่ขีดไว้ก่อน
เมลอนอยู่ข้างหลังนะคะตาหมึก
เชือกนั้นจะชนะครับผมพร้อมหรือยัง
อ่าเริ่ม
หนึ่งอ้าวเดี๋ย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 วเส้นอยู่ไหนเส้นอยู่ไหน
โอ้ไม่ต้องเอาเส้นล้อผมว่ายังไงใครดึงไปก็ไปเลย
เร็วเร็วเร็ว
อ่าเริ่มแล้วนะคะ
อ้าวหนึ่ง สองสาม
เอาเริ่มเลยนะคะ <laughs> พ่อไว้ก็ <laughs> อานาโนจะได้นะคะค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพลายห่อเงินด้วยนะคะสวัสดีค่ะ